นี่ สำหรับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมมา วันนี้บ่าวนิพนธ์พา FC มาอัปเดตนะผมร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ วันนี้มีทุเรียนหมอนทองระยองนะครับผม
อันนี้ 6โล 1โอ
6 โล
้นึกว่าจะใหญ่
ครับ มัน
ใหญ่อยู่นึกว่าจะ7-8
ใหญ่
โลอะไรเงี้ย นี่4 โล 4
4 โล คิวนี้ก็จัดไปนะครับ2 ลูกนะครับเนี่ย
ค่ะ กรอบนอกนุ่มใน1 ลูกแล้วก็กรอบหวาน1
กรอบนอก
ลูก
กรอบนอกนุ่มใน1ลูกกรอบหวาน1ลูกนะครับ มาดูทักษะการปอกทุเรียนของเจ้อ้อมครับ พัวนะ คุณแม่บอกจัดไป ลูกหนึ่ง ลูกกินกรอบๆหวานๆนะวัยรุ่นวัยรุ่น
โอ้เนื้อเป็นเนื้อเลย
บรรยากาศสดๆ
โอ้โหสวยมาก
สวยมากกรอบนอกนุ่มในของจริง
สวยๆครับ ว้าวโอ้โห
ของจริง4 โลกว่าใช่ไหมอันเนี้ย
<laughs> ใช่ใช่
4 โล 4
4 โล 4เราต้องไปคิดตังค์กับเขา
อ๋อต้องคิดไปคิดตังค์
กับลูกสาว
จ้า
ไม่ได้คิดกับใครนะคะคิดกับลูกสาว
<laughs> มาครับเชิญเลยครับเชิญเลยนะครับเปิดร้านแล้วนะครับผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรบินนะครับทุกคน ปักหมุดไว้เลยปักหมุดมาเลย เดี๋ยวสิริพามาถึงหน้าร้านเลยนะครับนี่ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
มาแล้ว
เลือกดูก่อนเลือกดูก่อนเลือก
ร้อนยัง
เลยเลือกเลย
แต่ป้าห่อเองก็ได้ รักเก่งหรอกมาด้วยใบนี้
โอ้โหสวย
มาแล้วสวยๆครับแม่ พระภู ใครที่ชอบเจ๊อ้อมปอกทุเรียนนะครับ มาดูที่หน้าร้านมาอุดหนุนได้นะครับ พิกัดตลาดนัดเรือบิน เลือกดูก่อนเลือกดูก่อน เข้าร่มก่อนนะครับเข้าร่มก่อนเด้อร้อนร้อน
นี่4 โล 4
ค่ะสักครู่นะคะ
วางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ใช่
จุกไม่ไหว จุกของจริงลูกค้าพูดไม่ออกอ่ะ
จกไหม โอ้
ไม่มีที่ติ
หยก
จกลูกนี้พอเลย
พูดไม่พูดเลย
ครับ
ไม่มีที่ติ
พอ
ไม่เอาไม่เอาที่พูดอันนี้6 โลเหรอ
ค่ะ
ครับ อันนี้นี่จะเป็นกรอบหวานที่สามารถ กินไปเรื่อยๆได้นะครับ
ไม่เอาไม่เอา
มันจะค่อยๆนิ่มไปเรื่อยๆนะนี่
ให้น้องกินมั่งสิดูดคนเดียวเลยอยู่ ให้น้องดูดน้ำมั่ง
อือหื
ไม่มีที่ติ
อ มาครับเชิญเลยนะครับ
พูดไม่ออกสวยมาก
สวยๆ
โอ้อันนี้ลูกค้าไม่ทานนิ่มกรอบหวาน
ใช่ลูกนี้กรอบหวาน
แล้วก็อีกลูกนึงกรอบนอกนุ่มในสักครู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
มีทุกแบบขอให้สั่ง
เลยอ่ะ
<laughs> นี่หวาน
เอายัง
เอาทุกอย่าง
อันนี้
ไงเนี่ยนิ่มกรอบหวานเนี่ย
<laughs>
เอาแบบเนี้ย
ได้ครับได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอคิวนี้แป๊บนึง มาบ่าวนิพลก็มาอัปเดต ให้ FC ได้ชมนะผม ในแฟนเพจ บ่าวนิพลไปกินไปเที่ยวแล้วก็ใน YouTube
แป๊บเดียวเองเนาะ3-4 ปีแล้ว5 ปีแล้วค่ะ หนูระวังลูกๆก็เข้าไปดูข้างในก่อนได้ไหม ไม่งั้นก็ดูอยู่ไกลๆเดี๋ยวไปตามทีมโดนชน
ยายก็รวยลูกเดียว
จนเดี๋ยวนี้วิ่งไปเซเว่นคนเดียวได้แล้วค่ะ
เก่งแล้ว เก่ง
นี่ไงลูกเล็กอ่ะ
นี่ลูกเอ็มย่อมใช่ใช่ใช่
สวยม่วง
ครับเดี๋ยวรอ พ่อค้าเช็คเนื้อให้นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนลูกใหม่ครับแต่ดูได้เลย
4 โลกว่า
4.3 โล 1,075 บาทจ้า
เยอะไปอ่ะฟันทิ้ง
ว่าจะฟันตรงนี้มันออก
ครับ
ไปเลยไปดู
มันหักง่าย
ลูกสาวอันนี้เนี่ยลูกสาวกรอบหวาน
กรอบไหมแม่กรอบกรอบหวานนะช่วงเนี้ย สวยๆครับหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
เข้าหน้าไหมคะ
ใหญ่กว่าหน้าแม่ค้าอีกอย่าว่าเท่าหน้าแม่ค้าเลย
<laughs> สวยสวย ดูนะ โอ้โห
อืม
สอง เรียบร้อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ หนักมากขอบคุณค่ะ
ป๊าด หนักมาก
ไม่ผิดหวังเหมือนเดิมของลูกค้าปอกไปเลยนะคะ
มามามา เชิญเลยครับผมเชิญเลย
ยิ้มเลยยิ้มเลย
มาดูคิวต่อไปครับ
ได้อยู่ สวยจะสวย อันนี้เกาะอยู่ตัวหน้าเกาะหลังดูช่างใหม่นะลูก รักค่ะ
มา
ค้ามาเป็นชุดๆแต่พี่เบา
ใช่ครับใช่มามาครับ
ดีแล้วเว้นให้แม่ค้าพักอะไรนะลูก สวยค่ะ
ตัว ยั่วยั่วมากครับ
สวยนะคะ
อืม
ดูอย่างเดียวเลยลูกค้าสวยไหมกล้องลูกค้าสู้เขานะพี่บ่าว
สวยสวยครับสวย ตัว เจ๊ออมนี่ ปอกทุเรียนเก่งมาก ตัว
เรียบร้อยจ้า
พอดีเลย
ไปเลย
สุก
ช่างให้ดูหน่อยนะคะ
ได้ค่ะได้
ครับได้
นี่โลสี่
จ้ะ มาสแกนให้ลูกค้าหน่อยลูก
ครับเรียบร้อย
1,700
75 บาทจ้ะ1,700
1,775 บาทนะครับ
1,075เดี๋ยวเอาอีกลูกหนึ่ง
แล้ว
มาเร็วลูก
อันนี้ปอกรอนะคะ จ้ะแล้วลูกนี้ก็สวยนะลูก
ใช่ครับ
กันปนา พอแล้วขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะครับผมมาคิวต่อไปครับ คิวนี้ก็จัดไป2ลูกเหมือนกันนะครับเนี่ย
ลูกขนาดนี้ก็ไม่ใหญ่นะพี่บ่าวเนาะ
เนาะครับดูนะ
4 โล 3 4 โล 3เหรอลูกค้าสวย
น้ำหนักมันสวยๆแล้ว ยั่วๆมากทุกคน มาเลยครับพิกัด ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรบินนะทุกคนปักหมุดปัก GPS ไว้เลยเดี๋ยวสิริพามาถึงหน้าร้านเลยนะครับเนี่ย คิวนี้ก็จัดเต็มไปครับเห็นเนื้อสวยๆแบบนี้สั่งเพิ่มอีกนะ
ขอเปิดแบบชิวๆหน่อยนะลูกค้าจะได้ไม่ต้องกดดันเนาะ
ได้ครับ
โอ้แม่ค้าเหนื่อยแล้วนู่นนี่นั่นอะไร
<laughs> ครับ
ขอปล่อย สองลูกเหรอครับ
สองลูกครับนี่ควรนะ
ได้ค่ะได้ทั้งสด
ได้ครับ
โอนก็ได้สดก็ได้ขอให้ใช้หนี้ได้ตามกฎหมายทุกวันนี้หนี้เยอะมาก
โอนก็ได้ <laughs>
พูดเรื่องจริงคนมันก็อย่าเชื่อนะพี่บ่าว
ครับ ครับ
พี่บ่าวยังไม่เชื่อหนูเลยหนูว่านะ
นะผมก็วางเสร็จเลยอ่ะ
โอ้คิดแต่ว่าเจ๊อ้อมมีตังค์เยอะนู่นนี่นั่นแน่ๆเลย เดี๋ยวพี่บ่าว
แมนครับคิด
คนมาตามที่ขายอยู่ด่วนโอ้ย
แมนด้วย
ว่าวเนี้ยมันเป็นไปได้เนี่ย คนมาถามขายให้ก็ได้
ครับ ติดมิตรภาพเลยป่ะครับ อุดร
เจ๊อ้อมอยู่แบบพอเพียงจะอยู่แค่ไหนก็อยู่
ดูแบบพอเพียงครับใช่
เอาลูกค้า
โอ
เยอะไม่ได้เป็นนักธุรกิจปะนั่น
้ <laughs> โอ้
นี่หนึ่งลูกเดี๋ยวหนูแยกถุงให้นะคะ
หนึ่งลูกเรียบร้อย มาดูลูกที่สองครับทุกคน
สวยอันนี้กรอบนอกนุ่มในจ้ะ
ทั่วนะ ส่วนออเดอร์นะผมในแฟนเพจนะก็สั่งมาได้เลยนะครับ พิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้แอดมินเช็คราคาค่าส่งให้ได้นะครับทุกคน เข้าไปที่เพจ ร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรบินนะผมมีผู้ติดตาม 200,000 บวกนะครับผม เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 200,000 ขึ้นนะครับทุกคน
ลูกค้าชิมหน่อยอ่ะลูกค้าชิมหน่อยจ้า ให้ลูกค้าโอนพร้อมเพย์นะลูกวันนี้ลุงไปธุระนะ
เรียบร้อย
ไม่โอนก็หาทางส่งสลิปมา
มา ได้ อ๋อ
วันนี้โทรศัพท์ลุงไม่ว่างไปธุระลูก
มีธนาคาร
แล้วลูกค้าไม่ส่งสลิปมาเหรอ
อ๋อ
ก็พร้อมเพย์เบอร์ร้านก็ ขึ้นเบอร์ร้านอยู่นะลูกวันนี้วันเดียวไงความหมายนะเขาใช้โทรศัพท์อยู่นะเขาไปธุระเขาไปใกล้อยู่เขาอัดคลิปอัดอย่างซี่นะพี่เบา
ใช่ อ๋อครับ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 
ทั่วไปเขาก็จะด่าเขาอยู่โอ
รถ้
ย
<laughs> ตังเอาไป มาครับมาหน้าร้านก็ได้นะครับทุกคนครับ
หนูรับมา 2,000ทอนเท่าไหร่ลูก
เอาครับคลิปนี้ จัดไป2ลูกใหญ่ๆจุกๆเลยผมเอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเลบินนะครับมีขายตลอดปีเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ